เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
คุยแซ่บโชว์วันนี้นะคะสำหรับเวลาดีๆแบบนี้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์กันเลยนะ
โชว์ ค่ะ ใช่นะ
บ่าย 2ถึงบ่าย 3ทางช่องวัน31ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ค่ะ ได้เลย
แฟนเพจของเรานี่คือคุยแซ่บโชว์
Orange Mama
Orange Mama
ใช้ Orange Mama นะ ใครดูคลิปไหนไม่ทันไปกดแชร์เลยนะ
นะคะ ใช่
ค่ะ
ข่าวแรกนะคะที่ดิฉันต้องถามนะคะไม่รู้จะถามใครค่ะต้องถามประชาสัมพันธ์ของกลุ่ม
ค่ะ เอาเหรอ
นะคะ นั่นก็
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะเรื่องของการขายเสื้อนะคะของคุณอั้ม
ค่ะ ค่ะ
พัชราภาเป็นที่สนอกสนใจมากว่าเธอขนเสื้อผ้าไปเขาเรียกว่าเป็นร้อยตัวเลยใช่ไหม
เกือบ200คุณแม่เกือบ 200ตัว
เกือบ 200 ตัวนะคะในงาน Absolutely Fabulous Market 2018 นั่นเองคุณชายอนันทวีปทำงานนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่นะคะแต่ที่สำคัญต้องถามเลยว่าอย่างคุณอ้ำเนี่ยเอาเสื้อไปเกือบ200
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ตัวเสื้อดิฉันเชื่อว่าต้องเป็นแบรนด์เนมต้องเป็นของดีๆทั้งนั้นเลยขายตัวเท่าไหร่
คุณแม่เชื่อไหมเขาขายตั้งแต่700ถึง 3,000 แต่
ฮะ
700 บาทถึง 3,000 บาทแต่ราคาโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ที่หนิงเขาเห็นเขาแปะราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1,500 2,000 แต่ราคาตั้งของเสื้อผ้านางเนี่ย
อ่ะ อ่าฮะ
เอาว่าอยู่ประมาณ 15,000 ถึง 30,000 ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วนางก็มาแปะ
อืม ก็มี อ่าฮะ
1,500 2,000 แล้วบางตัวนางเอาว่าเกือบทุกชุดอะใส่ไปครั้งเดียวหรือบางชุดไม่ใส่แล้วเราก็บอกเฮ้ยตัดใจขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อ่า
คือตู้เสื้อผ้านางทะลักจริง
อีกอย่างหนึ่งที่สงสัยเขาบอกว่าต้องเข้าคิวกันยาวมาก
ๆค่ะ เข้าคิวยาวจริงๆเพราะว่าถ้าสมมติไม่เข้าคิวเนี่ยคือเปิดเข้าพร้อมกันเนี่ยคงบูธคงพังแต่ข่นาดเข้าคิวยาวนะคุณแม่ใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาเกณฑ์การตัดสินในการซื้อยังไง
อืม ใช เพราะว่าเดี๋ยวนะเท่าที่รู้มานะคะคนจัดเวลาคือคนนี้แหละค่ะน้องหนิงเอง
ดิฉันจับเวลาเอง
เออ
10 นาทีคือให้เข้าไปเลือกเสื้อผ้า5 นาทีแล้วก็เคลียร์เงินอีก5 นาที
เดี๋ยวนะถ้าเกิดอยู่รั้วของคุณอั้ม พัชราภาดิฉันควรยืนท่านี้ตัวไหนดีวะ
อ่ะ ใช่แล้วเวลาเข้าไปคุณแม่เข้าไปแม่เข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็หยิบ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 แล้วอีกคำถาม
ยืนอย่างนี้เลยอะท่านี้เลยอะ เออ เขาไม่ได้หยิบมาทาบตัวกันเลยเหรอ
ไม่ทาบตัวแล้วคำถามคือ
คือหยิบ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 
รู้ได้ยังไงว่าชุดไหนสวยแล้วเหมาะกับตัวเองคือขอให้ได้หยิบได้ก่อน
แล้วที่สำคัญค่ะที่ดิฉันแอบรู้มาอีกนะคะ
ค่ะ
หยิบเสื้อออกไปรู้ไหมคะสิ่งแรกที่เขาทำคืออะไร
ดิฉันแอบเห็นเขาก็เปิดพลาสติกแล้วเขาก็ไปยืน
อ่ะ ดม
มันฟิน <laughs>
<laughs> เดี๋ยวนะเรื่องของเรื่องคือซื้อไปคือเอาไปดมเนี่ยนะ
ไม่รู้นี่คือจริงๆ
เพื่อจะมีกลิ่นอ้ำหลงเหลืออยู่
จริงแล้วคือการขายนะในเวลาประมาณ45
อืม
นาทีอะหมดเกลี้ยง
ค่ะ อ่า
และรายได้ที่กับการขายอ้ำก็บอกว่าขอเข้ากระเป๋าตัวเองนะแต่จริงๆต้องบอกว่าให้ทุกคนอนุโมทนาบุญนะเพราะรายได้ไม่หายไปไหนเธอเอาไปทำบุญกับหมาแมวเพราะว่าทุกๆเดือนเนี่ยเธอจะจ่ายเงินค่าอาหารหมาแมวเนี่ยเดือนนึงประมาณเกือบ
อืม ใช่ ตลอดตลอด
200,000 บาท
ใช่นะคะอ่ะยังไงก็อนุโมทนาบุญกับคุณอ้ำด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณข่าวจากสนุกค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับแขกรับ
อุ้ยคุณผู้ชมคะกำลังดูสนุกเลยค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากดูอะไรสนุกๆแบบนี้นะคะกดที่นี่เลยค่ะ Subscribe Orange Mama ค่ะ